สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์ชัยยะ พาชมบรรยากาศ รีสอร์ท แถวปากช่องชื่อภูรินันรีสอร์ทเข้ามาลึกเหมือนกัน จากอำเภอปากช่องร่วม10 กิโล ภูรินันรีสอร์ท อาจารย์ชัยยะเหมา ทั้งรีสอร์ทเลย เพราะว่าไม่มีใครมาพักเลย แต่คืนนี้จะมาเยอะเขามีคณะมาจองก็ถือว่าใช้ได้ บรรยากาศดีครับ อ้อมกอดแห่งขุนเขา มีสระว่ายน้ำ ให้ชม มีสระว่ายน้ำ มีสระว่ายน้ำ สระน้ำใหญ่ไงนะแล้วก็ แต่คงไม่ลงมันเย็น <laughs> อากาศ ก็ยังเย็นอยู่เช้าๆกลางคืนก็หนาวอยู่ไม่ได้เปิดแอร์ปิดแอร์แล้วก็มีบ้านเป็นหลังๆมีหลายราคา ก็ราคาก็มาตรฐานรีสอร์ท สวยๆ ก็หลักพัน พันอ่อนๆพันแก่ๆจนหลายๆพันถ้าหลังใหญ่ๆแต่ก็ดีมีอาหารเช้า มีข้าวต้ม มีน้ำส้มมีกาแฟ การต้อนรับก็ดีครับเพราะว่า เรามาแค่คณะเดียวเขาก็ทำเหมือนปกติ ก็จะมี ข้าวต้มมีขนมปังมี พวกไข่เคย อาหารเช้า เบรคฟาสต์ ดีครับเป็นบรรยากาศพักผ่อนหน่อย อยู่ในกรุงเทพขณะอยู่ฝั่งธนก็เจอแต่คนเจอกับ ผู้คนรถลาอยู่แถวต่างจังหวัดก็ดีครับ มีต้นไม้มีภูเขา กรุงเทพมันไม่มีภูเขาอย่างเงี้ย อ้อมกอดแห่งขุนเขา อำเภอปากช่อง มีเพลงปาก จากปากช่องมาเนี่ย เพลงเพราะ ประมาณเกือบ10 โล10 กิโลได้ ก็ทำดีครับมีลำธาร การบริหารจัดการน้ำดี มีลำธารมี ทำเป็นน้ำตกแล้วก็มี การดูแลมี ใช้คนงานเยอะนะฮะมีคนทำสวนคนดูแลอาหารแม่บ้านรปภ.มีผู้จัดการชื่อกนกดูแล ในกระบะนี่เอาไว้ให้อาหาร พวกกระรอกกระแต เห็นไหมเนี่ย เป็นกระบะใส่ มีข้างในก็มีเวทีไว้จัดงาน ภูรินันรีสอร์ท นี่อันนี้เป็น เขาเรียก ที่จัดงานเลี้ยงรับประทานอาหารภูรินันรีสอร์ท อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาโคราช เบอร์โทร 080 059 6607 ครับอาจารย์เชรายงานครับสวัสดีครับ